ออกหมายจับเพิ่มผู้ต้องสงสัยก่อการร้ายชาวเลบานอนร่วมขบวนการฮิซบอลเลาะห์ พบอีกหนึ่งตัวซากลูกช้างป่ากุยบุรีวัย 5 เดือน ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายคาดตายเพราะติดเชื้อ ปิดตำนานโกดัก 113 ปียื่นอุทธรณ์ เที่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้มในข่าวข้นคนข่าว สนับสนุนโดยโซโลกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง สเปรย์บอสกี้ ไอรักอีโคแชมป์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวคนค้นข่าวนะครับ ก็เริ่มด้วยช่วงเย็นวันนี้ครับ 17 นาฬิกานะครับทางด้านของกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้นำพยานหลักฐานจำนวน 3 แฟ้มใหญ่นะครับ เสนอศาลเพื่อพิจารณาอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งนะครับ ในคดีที่กรุงเทพโรงแรมดุสเตว่าทำครับ ที่ตำรวจไป ค้นเจอเมื่อเช้าวันที่ 16 มกราคมนะครับ ไปอยู่ร่วมกับนายคนนี้นะครับ เป็นเดือน เชื่อว่าร่วมกันลงทุนนะนี่คือประเด็นหนึ่ง ก่อนจะออกนอกประเทศนะฮะ ว่าคนร้ายเขาคงไม่มีเป้าหมายก่อการในประเทศเรา เพราะความสัมพันธ์ของเรากับชาติอาหรับเนี่ยเขาไม่มีอะไรนะครับ ชี้แจงทราบล่าสุดนะครับสถานการณ์เกี่ยวกับคดีความคืบหน้าในคดีนะฮะ ครับ แล้วก็เช่นเดียวกันเย็นวันนี้นะครับ เมื่อตอน 17 นาฬิกา 5 โมงเย็น สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับ ก็ออกแถลงการณ์ ชี้แจงกรณีของคุณนลินีทวีสินนะครับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ถูกบัญชีดำของสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างชาติของกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งใน3นักธุรกิจที่ไปให้การ